สวัสดีครับพี่น้องชาติพันธุ์และพี่น้องไทยและชาวกะเหรี่ยงทุกท่านครับครับวันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับกับเสือหลงสามเล่าในวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ครับพบกันเช่นเคยนะครับวันนี้ก็เป็นข่าวสถานการณ์ในประเทศพม่าที่ได้เกิดการปะทะและยิงกันเป็นประจำนะครับถึงมาในวันนี้ก็เกิดขึ้นที่ผายคนอีกแล้วนะครับฝ่ายกองทัพพม่าไปเปิดสงครามจากตรงนั้นนะครับเพราะว่าฝ่ายกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนชาว พี ดี เอฟ ได้กวาดล้างพื้นที่ในพื้นที่ผายคุณตามภูเขาต่างๆที่ขึ้นมาทางภูเขาที่เป็นภูเขาหมู่บ้านชันลอยเปาที่จังหวัดผายคุณนั่นเองนะครับเพราะว่าวันนี้ก็เลยเกิดการปะทะกันอย่างดุเดือดนะครับเพราะว่าฝ่ายกองทัพพม่าได้เสริมกำลังเข้ามาในพื้นที่ของผายคุณก็ได้ถูกกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนไปกวาดล้างพื้นที่และเจ็บ ทหารพม่าเสียชีวิตไปเป็นจำนวนมากฝ่ายกองทัพพม่าก็ไม่มียามที่จะรักษาความปลอดภัยหรือไม่มีที่จะเฝ้าดูแลกองทัพนะครับก็ได้ยิงอาวุธหนักไปอย่างมั่วซั่วได้ทั่วไปนะครับก็ได้ยิงปืน เอ็ม หกสิบ นะครับไปอย่างมั่วซั่วนะครับไปตกใส่บ้านเรือนของพี่น้องประชาชนนะครับแล้วฝ่ายกองทัพพม่าก็ที่ได้ทำหุ่นปลอมนะครับหลอกกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนชาว พี ดี เอฟ ไปเป็นจำนวนมากทางเข้าหรือทางออกหรือทางตามป่าพื้นที่มีกองกำลังทหารพม่าได้ปักหลักไว้นะครับก็ได้ถูกกองกำลัง พี ดี เอฟ ไล่ใช้สไนเปอร์ยิงทหารพม่าเสียชีวิตและบาดเจ็บเป็นจำนวนมากนะครับในเวลานี้ฝ่ายกองทัพพม่ามีการสูญเสียอย่างหนักและมีการประสานงานกันให้เข้ามาโจมตีทางเฮลิคอปเตอร์แต่ว่าฝ่ายกองทัพพม่าไม่กล้าเข้าในพื้นที่ใกล้หนักนะครับเพราะกลัวเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพพม่าร่วงนะครับแต่ฝ่ายกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนชาว พี ดี เอฟ ได้มีอาวุธทันสมัยนะครับตอนนี้ก็กำลังของกองกำลังกลุ่ม พี ดี เอฟ ได้กระจายตัวไปทั่วในประเทศพม่าแล้วนะครับไม่ว่าจะเกิดการสู้รบและการปะทะกันขึ้นอย่างใดก็ตามนะครับก็ได้มีกลุ่มกองกำลังต่างๆเข้าไปร่วมโจมตีช่วยกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนนะครับเลยทำให้ทหารพม่าได้ตึงเครียดอย่างหนักนะครับในวันนี้แต่ฝ่ายกองทัพพม่านะครับไม่ยอมแพ้และยิงอาวุธหนักไปอย่างมั่วซั่วและทั่วไปและทางเฮลิคอปเตอร์ยิงมาช่วยอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับและฝ่ายกองกำลัง เค เอ็น ดี เอฟ และกลุ่มกองกำลังกะเหรี่ยงแรงนะครับก็ได้ไปปะทะกับกองทัพพม่าเช่นกันนะครับใช้เวลาอยู่สามชั่วโมงกว่าๆนะครับฝ่ายกองทัพพม่าก็เลยตึงเครียดที่จะเสริมกำลังและเสบียงอาหารอาวุธยุทโธปกรณ์เข้ามาในพื้นที่ของกองกำลังกะเหรี่ยงแรงแต่ฝ่ายกองทัพพม่าได้มีการประสานงานไปทางภาคใหญ่ให้นำเฮลิคอปเตอร์ตรวจสอบในพื้นที่ก่อนจะเข้ามานะครับ ทหารพม่าก็ไม่พอใจนะครับไล่เข้าไปบุกลูกบ้านพี่น้องประชาชนทำลายทรัพย์สินพี่น้องประชาชนหรือร้านค้าร้านข้าวของต่างๆนะครับทำลายถึงทั้งหมดนะครับเพราะว่าฝ่ายกองทัพพม่าได้โกรธแค้นอย่างหนักนะครับวันนี้เพราะว่ามีการสูญเสียและบาดเจ็บและทางรถบรรทุกด้วยนะครับก็ได้ถูกซุ่มยิงและซุ่มโจมตีอย่างหนักฝ่ายกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนชาว พี ดี เอฟ และ เค เอ็น ดี เอฟ ของกะเหรี่ยงแรงกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู นะครับในช่วงเวลานี้ก็ได้เปิดสงครามกับกองทัพพม่ามีการสูญเสียเป็นจำนวนมากฝ่ายกองทัพพม่านั้นก็มีการสูญเสียเป็นประจำทุกวันนะครับแต่ฝ่ายกองกำลังกลุ่ม พี ดี เอฟ และกลุ่ม เค เอ็น ดี เอฟ และ เค เอ็น ยู นะครับมีการสูญเสียเล็กน้อยนะครับไม่น่าเป็นห่วงเพราะว่าฝ่ายกองทัพพม่านั้นเป็นฝ่ายบุกรุกเข้ามาในพื้นที่ของในพื้นที่ของกะเหรี่ยงและกองกำลัง พี ดี เอฟ นะครับเพราะว่าทหารของทหารพม่าไม่คุ้นเคยในพื้นที่ก็ได้มีการสูญเสียและบาดเจ็บเป็นจำนวนมากนะครับ เรามาที่ในกฎขายก็ได้มีการปะทะกันกับกองทัพพม่าได้มีกองกำลัง เค ไอ เอ และกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนชาว พี ดี เอฟ เช่นกันนะครับไล่เข้าไปถล่มค่ายของกองทัพพม่าหรือฐานที่มั่นของกองทัพพม่าหลายแห่งในวันนี้ทำให้ทหารพม่าได้มีการสูญเสียและบาดเจ็บเป็นจำนวนมากในช่วงเวลา สิบห้านาฬิกานะครับฝ่ายกองทัพพม่าที่จะพยายามเสริมเสบียงอาหารอาวุธยุทโธปกรณ์เข้ามาในพื้นที่ของกองกำลัง เค ไอ เอ นั้นก็ได้ถูกสไนเปอร์ของกองกำลังกลุ่ม พี ดี เอฟ และกลุ่ม เค ไอ เอ และซุ่มโจมตีกองทัพพม่าตามถนนและตามหุบเขาต่างๆที่จะพยายามเดินเข้ามาอย่างต่อเนื่องนั้นก็ได้ถูกทุ่นระเบิดไปบ้างนะครับก็ได้ถูกทางสไนเปอร์บ้างและฝ่ายกองทัพพม่าก็ไม่มีทางที่จะเข้าได้นะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ได้เสริมกำลังมาอยู่อย่างต่อเนื่องและมีการตึงกำลังกันและกันนะครับฝ่ายกองทัพพม่าได้ประสานงานไปทางเฮลิคอปเตอร์เช่นกันนะครับให้ มาตรวจสอบพื้นที่และในพื้นที่ที่ได้เกิดเหตุและมีการปะทะกันกับกองกำลัง ซี ไอ เอ และกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนนั้นทำให้ฝ่ายกองทัพพม่ามีการสูญเสียขบวนรถและทางทหารและ อาวุธยุทโธปกรณ์เป็นจำนวนมากนะครับ เรามาในพื้นที่กองสกายก็ได้มีการปะทะกันกับกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนชาว พี ดี เอฟ และ บ ดี เอฟ นะครับเข้าไปโจมตีกองทัพพม่าที่ปักหลักไว้ในพื้นที่กองสกายในพื้นที่ของสวยอูนั้นนะครับก็ได้ถูกกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนเข้าไปถล่มและโจมตีทหารพม่าอย่างหนักนะครับแต่ภายกองทัพพม่าที่ไล่โลนโจมตีและมีการเสียชีวิตและบาดเจ็บเป็นจำนวนมากได้ล่าถอยออกในพื้นที่ของสวยอูอยู่อย่างต่อเนื่องตอนนี้มีการประสานงานไปทางภาคใหญ่ให้มีเฮลิคอปเตอร์เข้ามาตรวจสอบบริเวณและยิงปืนเข้ามาอย่างมั่วซั่วนะครับและฝ่ายกองทัพพม่าก็ได้ใช้ปืน เอ็ม หกสิบ ยิงไปอย่างมั่วซั่วและทั่วไปตามพื้นที่ของสวยอูฝ่ายกองทัพพม่าที่จะบุกรุกเข้ามาในพื้นที่นั้นก็ได้ถูกฝ่ายกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนชาว พี ดี เอฟ ได้ซุ่มตามเกาะตามเขาและตามท้องนาต่างๆนะครับก็ทำให้ฝ่ายกองทัพพม่ามีการสูญเสียและระบาดเจ็บและมีการยิงไปที่ฐานทัพและเป้าหมายของกองทัพพม่าที่จะมุ่งหน้าเข้ามาในพื้นที่สวยอูนะครับแต่ฝ่ายกองทัพพม่านั้นได้มีการประกาศไว้ว่าให้กองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนบางอาวุธกับกองทัพพม่านะครับแต่กองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนได้ประสานงานกันไปทั่วประเทศของในประเทศพม่าให้จัดการทหารพม่าให้มากที่สุดในช่วงนี้นะครับเพราะว่าฝ่ายกองทัพพม่าที่จะพยายามปราบปรามกลุ่มชาติพันธุ์และกลุ่มกองกำลังต่างๆที่มีในประเทศนั้นก็มีมาเป็นประจำทุกวันนะครับการสูญเสียของทหารพม่าก็เกิดขึ้นอยู่เป็นประจำทุกวันถึงมาในวันนี้ก็ได้มีการเสริมกำลังและเตรียมกำลังประสานงานกันที่จะให้ปราบปรามกลุ่มติดอาวุธตามแนวทางแลนหรือในพื้นที่ของกองสกายและภาคเหนือของกฎขายต่างๆนะครับที่เป็นกองกำลังติดอาวุธติดกับไทยแลนด์ต่างๆนั้นฝ่ายกองทัพพม่ามีแผนการอย่างนี้ให้มาจัดการกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนที่ได้เป็นการรบกันและรบกันอยู่เป็นประจำทุกวันนะครับมาที่จังหวัดคอกกีนะครับก็เป็นยองเรือปินเขตมะกวยนั่นเองนะครับก็ได้มีกองทัพพม่าที่ไปจับพี่น้องประชาชนได้ยิงปืน เอ็ม หกสิบ เข้าไปในหมู่บ้านพี่น้องประชาชนทำให้พี่น้องประชาชนสามคนพ่อลูกได้เสียชีวิตและฝ่ายกองทัพพม่าก็เข้าไปรีดไถทับสินพี่น้องประชาชนนะครับในพื้นที่นี้ไม่มีการสู้รบนะครับไม่มีการปะทะกันกับกองกำลังใดๆทั้งสิ้นนะครับแต่มีฝ่ายกองทัพพม่าไปยิงอาวุธหนักใส่พี่น้องประชาชนและชาวบ้านที่ไม่มีความผิดนะครับและฝ่ายกองทัพพม่าก็ยิงไปอย่างมั่วซั่วทั่วไปตามพื้นที่ของยองเรปินนั้นอย่างต่อเนื่องนะครับเผาบ้านพี่น้องประชาชนอีกห้าหลังนะครับในวันนี้ฝ่ายกองทัพพม่านั้นทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่มีในหมู่บ้านนะครับพี่น้องประชาชนที่ได้ถูกยิงเสียชีวิตสามคนพ่อลูกในวันนี้ก็ฝ่ายกองทัพพม่าก็เผาไปกับบ้านของพี่น้องประชาชนทันทีนะครับนี่ครับการกระทำของทหารพม่าทำกับพี่น้องประชาชนนั้นนะครับถือว่าละเมิดสิทธิมนุษยชนเป็นประจำนะครับครับสำหรับเรื่องของสถานการณ์ในประเทศพม่าที่ได้เกิดการปะทะกันได้ยิงกันเป็นประจำนะครับผมขอยุติตรงนี้ก่อนนะครับขอขอบพระคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังทุกท่านนะครับสุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ